ครับ ไม่ใช่มาโอ้ยยังไม่ไปเห็นเหรอลูก โอ้นี่เที่ยวมาเที่ยวสวนสัตว์ โอ้ตัวอะไรลูก ฮะ
กวาง
ฮะ ลา ดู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 มันอยู่ในคอกเยอะเลยเห็นไหมน่ะ มองดูอินเทลนะ
พ่อล็อกรถยังเนี่ย
ครับครับ ข้างหน้าจะมีเสือไหมนะเธอจะเห็นเสือหรือเปล่าครับ เดี๋ยวกลัวไหม
เสือไหมลูก
นู่นนู่นเห็นไหมเห็นเสือไหมลูก โอ้เสือโคร่งเห็นเสือโคร่งไหมลูก โอ้เสือยืนมองอยู่โอ้เสือทำอะไร เสือร้อนไหมโอ้เสือ โอ้สองตัวนั่นน่ะ
เห็นเสือไหมลูก
ทำอะไรกันอยู่นะ
เห็นเสือไหม
โอ้เสือ
โอ้จู
ต่อไปเป็นสิงโตนะลูก เจ้าป่าไลออนอินเทลจะไปเจอเจ้าป่าไลออนแล้ว โอ้อินเทลจะไปเจอสิงโต
เดี๋ยวขี้เข้าไปใกล้เขาเดี๋ยวคนมันแบบ เดี๋ยวดูสิงโต
เฮ้ยสิงโตไหมลูก โอ้ยสิงโตไหมลูกเฮ้ยดูนี่
เดี๋ยวดูสิงโตใหญ่ๆ
นู่นนู่นนู่นสิงโตนอนกันเต็มเลยเห็นไหมน่ะ สิงโตนอนเล่นอยู่
น่ากลัว้
โอ
กลัวไหมลูก
สิงโตยักษ์ เห็นไหมลูก นู่นนู่นนู่น โอ้สิงโตยักษ์ โอ้
ฮะ
เป็นเสือดำกับเสือดาว
ว้าว
เดี๋ยวจะไปดูเสือดำกับเสือดาวครับ
อยู่ไหนลูก อยู่ไหนเสือดำเสือดาวอยู่ไหนลูก ตู้
ทำไมลูกทำอะไรกันน่ะ ฮะ
ตัวอะไรลูก
เสือดาวทำอะไรกันน่ะ
พ่อไปใกล้ๆหน่อยยังไม่เห็น
โอ้เธอเห็นไหมลูก เห็นเสือไหม
จอดต่อท้ายคันนี้เลยครับพ่อ
โอ้ว้าวเสือ
จอดต่อท้ายคันนี้
เสือทำอะไรกัน เสือดาว เสือดาวเห็นเสือดาวไหม เห็นไหมลูก เห็นเสือดาวไหมลูก เสือดาวมาคนละเว้ย
จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละหยุดไม่ต้องเบรก
โอ้
หยุด
โอ้ตู
ดู
ตูเห็นไหมลูกเห็นเสือไหม
ดู
เห็นเสือไหมได้เสือไหม
ดูไหนไหนเสืออยู่ไหน
มาดูเสือเราไม่ได้มาดูประตู
เสืออยู่ไหนลูก เสือ
เห็นไหมเนี่ย เสือดาวเสือดำเห็นไหมเนี่ย
ดาวเหรอลูก
ว้าว
ดู
เออมาดูประตูแหละเออเสียเงินเจ็ดร้อยมาดูประตู ป้อนอะไรกันลูก มันเป็นยายไหมโอ้อินเทลอินเทลนกใช่ไหมเนี่ย
เธอตัว
อินเทลนก
นกอะไรนกว้าย กลัวไหมลูก
กลัวไหมลูก
เหยียบเท้า ไม่ต้องเปิดพ่อ ไม่ต้องพอแล้วพ่อ
อินเทลอินเทลเห็นไหม เนี่ยตัวอะไรลูกอ๋อไม่มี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 ครับ
เดียว
ตอนออกก็ซื้อก็ได้อินเทล เธอดูตัวอะไรเนี่ย เธอตัวอะไรลูก สวัสดีครับผมชื่อน้องอินเทลครับ
เอ้าตัวอะไรลูก
โอ้ย ยินดีน้องอินเทลครับน้องอินเทลครับผมอินเทลครับ
กลัวไหมลูก
อินเทลครับผมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
มาแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายอินเทลไปก่อนนะ เดี๋ยวกลัวไหม อินเทลไม่กลัวเดี๋ยวชอบเห็นอุ่นไหมลูกนู่น เห็นไหมครับ เห็นอุ่นไหมลูก
โอ้ย
อ๋ออูฐเยอะเลย อูฐตัวใหญ่
ม้าลาย
ม้าลายเยอะเลย
เธอเห็นม้าลายไหมลูกอ่ะ
ม้าลายทำไมขาสั้นอย่างเนี้ย หรือเป็นไซส์เนี่ย
อะไรม้าลายมาทางนี้
ครับ
นี่ก็
มาเคาะประตูแล้ว
เดี๋ยวดูไหมเขาเปิดประตูให้เอาไหม
เอา
ไม่เอา
เอาไหม
อินเทลกลัวพ่อไม่เอาอินเทลกลัว
<laughs> กลัวเหรอลูก
อุ้ยจีราฟ
ดับดับ
นี่
นี่ยีราฟครับตัวอะไรลูก
ก็
ตัวอะไรลูก
ตก
นี่
ยีราฟโอ้ยยีราฟสูงเลย
ยีราฟตัวใหญ่จังเลยลูก
โอ้ยยีราฟสูง
นี่ก็
ครับคร
นู่นั
บ
นู่นยีราฟอยู่นู่นนะ
โอ้ยยีราฟตัวสูงจัง ครับตัวสูงจังเลย
เอา ลูก
โอ้ รับตัวยักษ์กระโดดรับยักษ์กระโดด ตัวใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหมครับ โอ้ยแล้วทำไมตัวโตจังยีราฟกินข้าวกับอะไร ดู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 เขาแย่งกันให้อาหารแล้วเราไม่ได้เอามา เดี๋ยวรับมาหายเนี่ยแล้ว เดี๋ยวไปเนี่ย
อะไรมาใกล้จังเลย
โอ้มาไปแล้วดู ไปไหนต่อเนี่ยเธอ ฮะ เปิด
ไหนเปิดประตูเหรอลูก
ยังไม่กลัว ยังไม่กลัวเหรอลูก เดี๋ยวให้พ่อเปิดประตูให้ยีราฟมาหาให้ม้ามาหาเหรอ
ขอพ่อหน่อย
มาอะไร
พ่อหยุดมาแต่มาไง นะลูก
อ๋อลูก
ดู
ดูมาอะไร หาเที่ยวเหรอมาอะไร
โอ้ยยีราฟมาไปยืนข้าง ถ่ายถ่ายมารับยีราฟหน่อย เดี๋ยวดูยีราฟ นู่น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 
ยีราฟคอยาว
พ่อจอดจอดตรงนี้แหละ ยีราฟไปแล้วลูก
นี่มานี่หาเท
ยีราฟมานี่โอ้ยีราฟคอยาวจังเลย
ล ว้ายเดี๋ยว bye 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 เลย bye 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 ไปดู
ไปดู
ไปดูนก
โอ้
โอ้
ใจ
แล้วไทยยังเห็นไทย
ตา
โอ
ไทยจ้า
ถ่ายตา
เหรอหนูจะขับ
นี่ ลูกฟ้ามาลายโอ้ขี้เยอะเลยหน้าแดงของตองเลยแต่ละคน
ป้าเหรอลูกป้าอีเทล bye bye แม่หน่อย อีเทล bye bye แม่ก่อนเร็วๆ
แพ้แพ้โอ้แพ้ แพ้
พ่อเก่งจังเลยค่ะ
ใส่ปากเลยลูกใส่ปากเลยลูก เออ เก่งจังเลยเออน้องกินกินหม่ำนะ กินมา อ่าอ่างอนแล้วงอนแล้วไม่กินแล้ว
เก่งเธอเก่งจังเลยค่ะ
ให้ตัวเล็กนี่ด้วยลูกหนูตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ลูก ตัวนี้นะ
หักครึ่งก็ได้แม่มันเยอะ
อืม
อืมโอเค เอาหม่ำไม่กินด้วยเอาหม่ำหม่ำไม่กินด้วย เอาหม่ำไหมหม่ำหม่ำไหม ไม่กินอิ่มแล้ว
หนูจะไปใกล้สิลูก
เอาเอาแครอทแครอทเอาแครอท
เอาแครอทหนูเอาแครอทลูก
แครอทให้ แครอทให้นะอ่าเธอป้อน
ผมบางตา
อ่าแครอทให
อันนี้ลูก นี่มานี่
้ <laughs> ไม่มีฟันหรอ มามาไหม
น้ำมาหม่ำไหม
มามาไหมคะ
อืม อ๋อ โอเคป้อนตัวอื่นได้ลูก ไปไปตัวอื่นได้ลูกตัวอื่นได้กินด้วยไปไปไป
ไป ไปเดิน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 
เดินไปเดินไป หมาดูดิหมาน่าสงสารเลยหมาเนี่ยเธอดูหมาเนี่ยนี่ซ้ายมือเนี่ย
ม้าเหรอลูกม้ากินม้า ม้ากินม้า
เฮ้ยหมากินเฮ้ย
หรือกิน
หมาหิวแล้วหมาหิวเหรอลูก อ่าเดี๋ยวป้อนนะ หมา อ๋ออ๋อล่วงแล้ว
ม้ากินแล้วลูก
เอาใหม่ลูกเอาใหม่นี่อ่ะ
อ๋อเก่งจังเลยตบมือตบมืออย่างนี้ ไปก่อนนะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายม้าก่อนบ๊ายบายม้าก่อนบ๊ายบาย
ดึงด้วยดึงด้วยแย่งดึงไว้นะลูกดึงไว้นะลูกดึงไว้นะ โอ้ยบางเดี๋ยวจะดึงไว้เด้อ
ดึงไว้นะลูก
กินลูก
ให้ตัวนู้นด้วยลูก ให้ตัวนู้นกินด้วยลูก
ให้ตัวสีแดงด้วยให้ตัวสีแดงด้วยลูก
พอแล้วให้ตัวนู้นกินด้วยลูก
หมดแล้ว โอเคหมดแล้ว โอ้กินน้ำหม่ำล้างไปล้าง อ่า อ่ากินกินหลอดอ๋อ กินหลอดแล้วเหรอ
ไปกับคุณยายด้วยค่ะ
มากินหลอดอ่ากินหลอดอีกอ่ะเอออย่ามือเข้าไปเยอะ
อย่าเอามือเข้าไปลูก โอเค
เออ
เอามือไว้แค่ตรงนี้ลูก โอเค เอาใหม่เอาใหม่
ครับ อันดอดให้ดอดให้กินอีก มากินดอดนะ
เอามือไว้ตรงนี้นะ
อ่า ให้นกกระจอกเทศได้ไหมลูกปากแหลมนะ หมดยังลูก
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมลูก
เดี๋ยวจะเข้าไปดูเสือแล้วเสือ โหเสือ ให้เสือกินด้วยไหมลูก โหเสือเดี๋ยว เดี๋ยวเสือในกรงลูก ตรงไปเลย
ไม่กินลูก
นำ
เอาไปให้กระต่าย
กินไม่ได้นะลูกขี้แตกเลยนะลูก
โตอยู่ด้วยกันลูก
กินด้วยกันได้นะ อ๋อ เสือเสือเสือมร้องคำรามไงลูกคำรามคำรามเรียกดิ เรียกคำรามดิ เรียกคำรามเรียกเสือดิ ดอน
ดอน ไปยืนกับยายไป
เด็ก เด็กมันดอน คงจะร้อนมากเลยนะ นะโอเค